หนูก็หลับใช่ไหม ตอนนั่งมอไซค์ป๊าป๊า
หลับตลอด มันไม่ได้หวานมาก
อืม
อร่อย เออ
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับ Berb Channel อีกแล้วนะครับผม ก็วันนี้เราก็ มาตามรีวิวนะครับผมก็คือผมอยากกินขนมไทยด้วยแหละอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยมาที่นี่เลยนะฮะอยู่แถวแถวอัมพวานะครับผมคนทีริมน้ำบ้านขนมไทยบ้านดารานะนี้เราก็แว้นกันมากับครอบครัวนะพาเจ้าแสบมาด้วยนะครับผมตรงนี้ก็เป็นทางเข้าที่เข้ามาตรงจุดลานจอดรถนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูว่าบรรยากาศด้านในเป็นยังไงนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ เรามาดูบรรยากาศภายในร้านกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างก็จะประมาณนี้เนาะ สำหรับที่นี่เนี่ยขายทั้ง อาหารคาวอาหารหวานนะแล้วก็ขนมไทยนะหลักๆจะเน้นไปทางขนมไทยนะ แล้วใครที่แบบติดตามในเพจนะก็ดูได้นะครับเขาอาจจะเปิดโปรโมชั่นอะไรพวกนี้เกี่ยวกับขนมไทยบุฟเฟ่อะไรอย่างเงี้ยก็สามารถติดตามได้ในเพจนะไม่ได้แบบเป็นบุฟเฟ่ทุกวันเนาะก็จะเป็นช่วงของเขานะก็ติดตามได้บรรยากาศค่อนข้างดีเลยนะ ติดริมน้ำอะไรอย่างงี้มีโต๊ะให้เรานั่งนะฮะก็วันที่ผมมาเนี่ย อากาศค่อนข้างครึ้มๆฟ้าครึ้มฝนหน่อยแต่ว่าฝนก็ไม่ได้ตกนะ บรรยากาศค่อนข้างดีนะครับผมสามารถสั่งอาหารมาทานที่โต๊ะได้เลยนะฮะขนมไทยเราก็ เดินเข้าไปดูด้านในได้นะฮะสั่งมากินที่โต๊ะได้เลยหรือจะซื้อกลับบ้านได้ก็ราคาไม่แพงครับ30-35 บาท เท่านี้เองเลยนะกับที่นี่นะครับผมคนทีริมน้ำขนมไทยบ้านดารา
ผัดไทย
ให้ยาย นี่บุฟเฟ่
เดี๋ยวไปกินข้าว แล้วก็ไปกับป๊าป๊านะ โอเคปะ นี่ไง
หนูก็หลับใช่ไหม ตอนนั่งมอไซค์ป๊าป๊า
หลับตลอด ไม่มีไม่หลับหรอกป๊าป๊าเอ้ย ชอบกระเป๋าเก็บอ่ะ
โดนไหม
ไปไม่โดนเหรอ
ที่ค่ะ
ไม่โดนแต่ไม่อยู่
เอ้าอะไรอ่ะ
เยอะ เอาปลาอันนี้แหละเยอะกว่า
อันไหนอ๋อชอบสีขาว
ขนมขนมอะไรแม่
ควรจะไปดูขนมเลยเหรอ ดูขนมเลยเหรอ ไม่กินข้าวเลยใช่ไหมลูก
ไม่ใช่ไปดู
เขาบอกว่าเขากินบ้านข้าวบ้านคุณยายมาแล้วไงเขาเลยแบบ
ไปเราไปดูขนมกัน ปานรอไปด้วย ข้าวไปไม่กินเลย มีหนูกินอยู่คนเดียวอ่ะ พาเดินไปดูขนมเร็ว มาโยกเดี๋ยวค่อยมาเล่นปะนู่น ข้างในข้างใน
ไม่เอาไม่เหรอ
เออข้างในนี้แหละ เลื่อนเลื่อนเลื่อนขวาเลื่อน
อืม
โอ้วันนี้มีขนมอะไรมั่งอ่ะ แม่มีขนมถ้วย
อันนี้อะไรอะคะพี่
หนูเหรอ
ปานปานอย่าจิ้มอย่าจิ้ม
ไม่เอาไม่อร่อยเลย
นี่ซื้อไปฝาก
ดูสิ
เฮ้ยจะกินเหรอกินอะไรหนูกินอะไร
นี่
กินอันนี้เหรอ อ่ะเอาสีอะไร
เอาสี
จะนั่งกินที่โต๊ะก่อนใช่ไหมเอาอันไหนก่อน
เอาสองอันเลย
โอ้
อันเดียว
เอา อันเดียวก่อนนะแม่เลือกเอาไหน เอาอันนี้ที่เขามันมีดอกทานตะวัน
สีเขียว
เดี๋ยวจ่ายอันนี้ก่อนไปหนู
อันนี้อะไรข้าวเหนียวทุเรียน
ไปนั่งกินที่โต๊ะ
ซื้อให้ยายเนาะ
เออ เออเดี๋ยวซื้อให้ยาย
เดี๋ยวซื้อให้ยาย อันนี้ดักโก้
ขนมไทยไหนเหรอ ใช่ไหม
นี่ไงเดี๋ยวอันไหนใส่ไหม
ไม่มี ลองมาดู
ใช่ไหม
เออเอออย่าเล่นลูกอย่าเล่นลูก
ฝนมันค่อนข้างชุกค่ะพี่
อืม
โอ้ยใครน่ากินอ่ะ
ผัดไทยกุ้งสด
อืม
แดดออกเหรอ
เอ๊ะเหม็นแล้ว
เอ้ยพี่ปัน จบ
ของแม่
หืม
ไม่ต้องปรุงหรอก
เดี๋ยวเอาน้ำให้ก่อน
ไม่ต้องเลย โอ้ข้าวผัดอร่อยมากนะ ผมบอกเลย ข้าวผัดอร่อย ไม่ต้องปรุงเลย ผัดไทยก็น่ากิน โอ้วันนี้แม่สวยเนี่ยเอ๊ะไหนยิ้มดิ นี่เราเอาพกพัดลมส่วนตัวมานี่บ้านก็มีพัดลมส่วนตัว
หอมอร่อยใช่ไหม
เอ๊ะ ครับ
ปลาอร่อยมากเลยอ่ะ
ไหนหนูชิมนี้ ให้ปันให้ลูกชิมชิมไหมลูกชิมไหม
ปลา อร่อยมาก
มีกว่าง
ไม่มีพริก
ปังไม่มีจริงๆอร่อยมาก อร่อยไหม เป็นไง อร่อยจริง
อืม
อร่อยไหมยังไม่บีบมะนาว
ต้องบีบมะนาวเลย
ร้อนร้อน
อร่อยไหม ไหน
ร้อน
ไม่
ไม่มีมะนาวเลยเหรอ
มี
ของฟ้า แล้วมันก็มี
ก็อย่างนุ่มอ่ะ
ไม่ต้องปรุง
เผ็ดเปล่า
ไม่เผ็ดกินไหม
ไม่
เผ็ดไหม
ไม่
เราจะมากินข้าวกินขนมไทย
อืม อืม อืม
อร่อยไหม
อร่อย แต่แม่เป็นคนกินเผ็ดไง
ใส่พริกเลย
น้องก็ชิมไหม
ได้เลย
เดี๋ยวใส่ น้องชิมไหมลูก
ไม่ชิม
อ๋อไม่แม่ไม่ใช่ป๊าป๊าค่ะ
อร่อยไหมปัน อร่อยไหมครับ
อืม
อร่อยทำไง ยกนิ้ว
เยี่ยม
เยี่ยมไปเลย
นี่ก่อนเลย
นะ
หัวกุ้ง หัวกุ้งก็กินได้นะ
แป๊บนึง
หัวกุ้งเลยค่ะ อืม
นะ
อืม มีมันด้วย
ถ้วยอยู่แล้ว เมื่อวานก็เล่นถ้วยไว้วันนี้มากินถึงที่นี่เลยอัมพวาบางคนที เดี๋ยวดูว่าความนัวของมันเป็นไง
เยอะ ในตรงนี้
นะ กะทิมันจะต้องแบบนัวๆอย่างเงี้ยเนี่ย เด้งเลยปะ อย่ารอช้าดิแป๊บเดียวดูเด็ด3ถ้วยหมดแล้ว โอ้โหกะทิ
กูจะชิมหน่อยกูไม่ได้กินเลย
ทุกคนสั่งไว้8เอ้ย สั่งไว้4คู่ก็เอา8ถ้วยนะ ได้อะไรมา
โอ้โห อันนี้มันขนมใส่ไส้
เนี่ยว่าจะซื้อนี้ไหมสักอันสักกล่อง
อะไรไปซื้อสิอันนี้ทองเอก
ทองเอก
อันนี้วุ้นกะทิ อันนี้กิบไม่ใช่กิบอะไรวะ จำไม่ได้
เราเบิ้ลครับ ไม่ไหวจริงๆผมถ้วย ไม่ไหวจริง <laughs> มาเลยมานั่งกินเร็ว กวนประสาท ต้องเอาลากมาเล่นใกล้แม่อีกนี่ไอ้เวอร์
ระวังนะกระดกโบ๊ะ โบ๊ะโบ๊ะเท่าไหร่คะพี่
ค่ะ
บึ้นบึ้น
อันนี้เดี๋ยวหญิงสแกนจ่ายกัน
บาทสามกล่องนะคะ เอ้ย
ทุเรียน2
มะม่วง80 บาทสองสามกล่อง
8 3 24 240
ค่ะบวกอันนี้แล้วกล่องละ99สองกล่อง198
โอ้ นี่เราสั่งของแพงฮะ
อ้าวเหรอ
ใช่ค่ะ
198 บวก240นะคะเป็น438จ้ะ
อ้าวแม่
438เอาเงินสดหรือให้นี่
สแกนก็ได้แล้วแต่เธอ
เอาแบบสแกนลูก
สแกนค่ะ
นี่เราเล่น ข้าวเหนียวทุเรียนนะครับเดี๋ยวซื้อไปฝาก มีข้าวเหนียวมะม่วง น่ากินมาก
ไม่รอจะยับ
น่ากิน ทุกอันเลย
ครับลูก
ส่วนเธอสั่งอะไรมา
ของแพงกะทิ
ของแพง
ข้าวยังกินไม่หมดเลยของแพงนะกู เฮ้ยทำไมมันกลิ้งวะต้นปัน มากินของแข็งกัน
ไหน
มะพร้าวอันนี้คือขนมหวานของโปรดเลย
โอ้โหมะพร้าวเป็นเม็ดเป็นชิ้นๆ
สลิมกับชอบกินแบบกะทิกะทิอ่ะ
มับเขาให้ข้าวยังกินไม่หมดเลยเล่นของหวานแล้ว
เดี๋ยวเขากินข้าวก่อน
ขอชิม
อ้วนไปไหนอ่ะ
ว่า
ดูอะไร อ๋อดูนก มันไม่ได้หวานมาก อร่อย เออ <laughs> บุฟเฟ่ต์เมื่อไหร่นะ21 <laughs> เหรอต้องโทรจอง
ซื้ออะไรมั่งอ่ะข้าวเหนียวม่วงข้าวเหนียวทุเรียน
ข้าวเหนียวมะม่วงสาม
อะไรนี้
ข้าวเหนียว
อันนี้อะไรนะ
ทุเรียนสอง ใส่ไส้แต่พี่เขาดัดแปลงแบบว่าที่แบบไม่ใส่ห่อใบตองใบนี้
ไม่ใช่ แล้วก็นี่
วุ้นกะทิ
วุ้น
ป้า
แต่สวย
กะทิ
คะ
มากเลย
ป้ารอนะ
แล้วเนี่ย
จำไม่ได้อะ
แม่
อันนี้จำไม่ได้
ครับ
นะ
เรียกไม่ถูก
เก้าอี้เก้าอี้
อันนี้ทองเอกอันนี้ชุดทองเอก
แม่คะ
ครับ
ดูนะเก้าอี้
นี่ทองเอก
ผีเก้าอี้
เดี๋ยวต้องเอาอีกชุดหนึ่ง
ใช่แต่ยังไม่ได้ชิมว่า
นะเก้าอี้ฝันแรงมาก
รสชาติเป็นไงแต่อันเนี้ยอร่อยเลยนะไอเนี้ย
ที่เราเก้าอี้
คองแคงกะทิอ่ะ มันไม่ได้หวานมากแล้วปาเป็นคนไม่กินหวานอยู่แล้วอะเนาะ ปาเป็นคนไม่กินหวานไงแล้วแบบโอเคเลย ลอง
แต่ ด้วยอีกแล้ว อันนี้หอยแสบ
ขนมชั้น
ขนมชั้นแล้วก็เธอ
เอาหนู
อืม
เออรู้แล้ว
รูปอะไรรูปอะไร รูปอะไรขนมชั้น
บูบูบูเบสตา
กินข้าวไม่กินหวานสันดานไพร่ค่ะเปล่าพอกินข้าวเสร็จกินหวานต่อ ตก ข้าวต่ออีกกู ไม่เลยไม่ค่อยอ้วนเลย
หนูยังไม่ไปเรือหนูยังไม่ไป เรือ
ทำไมดำจังอะ
ยังไม่ไปเรือหนูไปเลย
ดำเหมือนใครปานดำเหมือนใคร
มันดำเหมือนใคร
เรือหนูไปเลยเหมือนป๊าป๊าบึ้นบึ้น
ดำเหมือนป๊าป๊า
บึ้น